<coughs> ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนยอดผาตัดนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมีเพื่อนแล้วนะครับ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวโดดๆเดี่ยวเดียวดายแล้วนะครับ ผมมีเพื่อนที่อยู่ เพื่อนร่วมชีวิตร่วมชะตาเดียวกัน อยู่บนยอดผาตัดนะครับ ก็จะนับได้ นับดูว่ามีกี่คนนะครับ มีกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ตัวนะครับ ผมมาบนยอดผาตัดนี้ ผมมีเพื่อนแล้ว 15 คน หรือ 15 ตัวนะครับ ผมไม่เหงาแล้วนะครับ แต่ว่าเขากับผมไม่รู้จักกันนะครับ นี่ใครที่อยากมีเพื่อนเยอะๆนะครับ ก็ขึ้นมาข้างบนยอดผาตัดนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เพื่อนผม เขาคงคิดถึงผมมากนะครับ ที่ผมจะลงไปข้างล่างแล้ว แต่ว่าเขาก็มองผมอย่างไม่ละสายตาเลยนะครับ นี่แหละครับ เพื่อนแท้ครับ กินหญ้าเอานะครับ